ปฏิบัติธรรมเฮาก็เน้นตาม สถานการณ์จริง อยู่ตามความจริง เน้น ปัจจุบันรู้อยู่ตรงหน้านี่เด้ บ่ได้ไปเอาจินตนาการมาบอกมาสอน และทุกคนที่ปฏิบัติก็ให้รู้คำว่า ปัจจุบันนี้เฮาอยู่ ณสถานที่ใดเฮาอยู่ หรือเฮาคิดเรื่องใดนี่เด้ บ่ได้เอาจินตนาการมาสอนเด้อ เอาความจริง ความจริงล้วนๆจากประสบการณ์หนึ่ง ส่วนมาก อ่าเรียกว่า นักวิชาการธรรม ที่เขาถามความนั้นความนี้นั่นน่ะ คนที่บ่ลงมือปฏิบัติสิบ่อาจสามารถเข้าถึงความจริงประสบการณ์จริงความรู้สึกจริงๆเข้าบ่ถึง แต่มีแต่ เอาสัญญาเอาความจำที่อ่านมามาถาม มาถามเอา คำตอบ ที่จริง คนที่ถามคือมีคำตอบอยู่แล้ว แต่ว่าสิตรงกับที่ตัวเองยึดไว้บ่ซื่อๆเด้ จึงว่าความรู้จำที่จดจำมากับความรู้จริงที่เฮาออกป่า หรือที่เฮา บ่ออกป่าก็สร้างที่เฮามีความรู้สึกอยู่ในกายเฮาเอง รู้ทันความคิดเฮาเอง ทุกอย่างก้าวที่เฮาเดินไปเดินมาตาม ตามทางเดินจงกรมหรือตาม สถานที่ที่เฮาอยู่เฮาย่อมรู้ มีหลุมมีบ่อเฮาย่อมรู้ทางอีลุกคุกคัก เฮาย่อมรู้ มีหากไม้มีตอไม้ นี่เด้สถานการณ์จริงมัน ส่วนนักวิชาการ หรือ ว่าเอาความรู้จำมาถามถามจั่งใดก็บ่ได้ความจริง เพราะตัวเอง บ่ได้มาอยู่ตามประสบการณ์นี้ คือเหมือนกันกับพวกเฮาเข้าไปในป่าจังซี้เขาสิเว้าเรื่องฌานจังซี้ สมมุติเขาเว้าเรื่องฌานเขาเว้าเรื่องญาณ เออ โอ้เว้าแต่แนวอันตัวเองก็บ่ทันได้เคยประสบ อตีตสังจญาณอนาคตสังจญาณปุพเพนิวาสานุสติญาณ ต้องวางใจอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ต้องจิตอย่างนี้ เออฌานหนึ่งสองสามสี่ต้องเข้าไปถึงอย่างนี้อย่างนี้ มีแต่จินตนาการเอา ที่จริงคำตอบของเขาน่ะมีแล้วแต่ว่าเวลาเขาตอบคำถามเขา สิตรง กับสิ่งที่เขายึดบ่นี่ นั่นแหละเขาถึงอีกอย่างนึงคือว่าเขาเอาความเห็นของเขาเป็นใหญ่ เอาความเห็นเขาเป็นใหญ่จากสิ่งที่ได้ยินได้ฟังได้จดได้จำได้ เป็นมาอย่างหนึ่ง ตามความพอใจของเจ้าของถ้าตอบบ่ตรงตามที่ตัวเองยึดตามที่ตัวเองพอใจ เออจังซี่ ก็สิหาว่า ไม่จริงไม่ตรงมัน แต่ความจริงเฮา รู้ลมหายใจหรือทรงจับจุดอุณาโลมทรงฌานของเฮาไปนี่ เออย่างขึ้นไปตามภูตามเขานี่เฮานี่ความจริงคือมีความรู้สึกตัวบ่ เนี่ยทุกอย่างก้าวนี่ ตาเฮาก็เห็น ทางที่เฮาย่างไปเป็นหลุมเป็นบ่อมีตอไม้ อ่ามีมีกระปุดกระปูดตุกปุกตักลักไปนำทางที่เฮาย่างนี่เด้นี่เด้ประสบ นี่เด้คือปัจจุบันนี่เด้คือความจริง ตอไม้น้อยๆสิเตะสินั่น หรือมีขี้เข็บแมงงอดหรือมีงูผ่านบ่นี่เด้ ได้ยินเสียงนกบ่ได้ยิน เสียงลมบ่นี่เด้ความจริงเฮา คือปัจจุบันเฮา เฮาบ่ได้ไปเว้าเรื่องญาณเยินอิหยังไปฮอดขนาดนั้นถ้าสิเว้าก็เว้าได้แล้วแต่ว่าเจ้าสิจริงบ่หั่นนะ ของเฮาผ่านมาเบิดแล้ว ก็อยากให้ทุกคน ผ่านด้วยประสบการณ์ตัวเอง บ่ได้อยากให้ไปผ่านด้วยการจำมาเถียง นะ นี่คือของบางอย่างที่ตอบคำถามนั่นก็ว่า เออเป็นหยังพุทธเจ้าจึงมีบัญญัติไว้ว่าให้ภิกษุฉันจะดองด้วยน้ำบูดเน่าหรือให้กินเยี่ยวตัวเองมั่ง นั่นเพิ่นบัญญัติไว้เฉพาะตอนที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย หรือบางครั้งเพิ่นก็ให้กินอุจจาระตัวเองมั่งเพื่ออะไรจังซี่เป็นหยังคือมี ที่จริงตัวเองก็มีคำตอบอยู่แล้วแต่ว่าไปหาจำมาถามเฮาซื่อๆ เออเวลาคนไปอยู่ในป่าจริงๆ เออของบางอย่างเพิ่นก็อนุญาตไว้ว่า ให้ เก็บเองเด็ดเองกินเองได้โดยไม่ต้องมี ผู้เฮ็ดกัปปิยะให้นะ เวลามันกินหมากไม้ที่มันเป็นพิษหรือกินต้นไม้ที่มันเป็นพิษ บางทีมันมีอิหยังสิแก้ออกได้ กินเหี่ยวเจ้าของแต่ประสบการณ์จริงๆเหี่ยวมันก็บ่แม่นว่ามันสิเหี่ยวออกเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นหรอกเด้ เพิ่นจึงให้สำรองไว้ซื่อๆนะ นี่คือคนถาม ที่ที่ตอบไปนี่นะคือตอบกับคนที่มีประสบการณ์จริงเด้แม้เพียงผู้เดียวก็ช่าง คนถามด้วยจินตนาการคนถามด้วยสัญญาแม้นหมื่นแม้นแสนบ่มีประโยชน์มีความหมายของเฮา นะแต่ว่าคนที่เป็นจริงๆถามเฮานั่นมีคนปฏิบัติจริงๆและก็เป็นจริงๆแล้วเขาก็เห็นผลจริงๆเออตอนเขาเมาเมาหมากไม้ เมื่อตอนเทศไปวัน สองสาม มื้อนี่แหละเขาเมาหมากไม้เลยนะ เออพอดีกับเขา จำหลวงพ่อเทศไว้ว่ากินเยี่ยวมั่งกินกีมั่ง เออกินเพื่อมันเป็นหยัง ให้มันกระอักกระอ่วนให้มันหากออกมาให้มันคลายพิษ นี่เขาเห็นผลจริงของเขา เออเขาจึงรู้คุณค่าของคนที่ปฏิบัติจริงๆ เพิ่นอนุญาตพุทธานุญาต ไว้เฉพาะตอนป่วย บ่แม่นว่า สิฉันไปตลอดสิกินไปได้ตลอดดอกเอาเฉพาะเวลาคำว่าป่วยบ่สบายนี่นะก็บ่แม่นว่าสิ ก็เบิ่งเอาโรคอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือของเป็นตัว อาหารเป็นพิษกินเหี่ยวกินให้มันฮากออก บ่แม่นว่าสิเอามาดองกินไปตลอดแบบนั้น ว่าเป็นยาดีมันบ่ได้ดีอย่างดอกนะว่ายาคนมันป่วย นั่นแหละเพิ่นให้เฉพาะการเฉพาะกิจ บางทีเราไปกินอาหารเป็นพิษบ่ว่าสิเป็นกับข้าวบ่ว่าสิเป็นอิหยังก็แล้วแต่ ก็มีอีกองค์หนึ่งเพิ่นจำได้ว่าเพิ่นไปถ่ายไว้ไสก็เพิ่นไปกินอีหลีนี่แหละ กินแล้วมันฮากออกที่มันก็หายออกจากอาการป่วยตรงนั้น มันสิควนพองขึ้นมากระอุกกระอวนกระอักจนฮากออก ฮากคือเมื่อย แล้วก็จะนอนสลบลงไป บ่โดนก็ฟื้นขึ้นมาเหงื่อนี่ซัดออก เออ เหงื่อหรือยางตายมันนั่นแหละ ซัดออกแล้วรู้สึกว่าอาการกระปรี้กระเปร่าขึ้นมารู้สึกเบากายเย็นสบายสบาย นั่นแหละนี่ พูดถึงว่าเป็นหยังขึ้น คำว่า ฉันยาดองด้วยน้ำบูดเน่าบ่แม่นให้ไปดองให้ไปฉันอิหยังอยู่ตลอดจังซั้น เฉพาะกิจเฉพาะการ เวลานั้น ตัวเองกำลังแพ้อันใด อาหารเป็นพิษพวกนี้นะ เหมือนกันกับการคาข้อหรืออะไรหนึ่งคาข้อจกหรือ มันหักออกนั่นแหละ เรียกว่าล้างพิษแบบนั้น บ่แม่นป่วยยังสิกินอันเก่ากินอันเก่าอยู่นั่นนะ สำหรับอัน ผู้เพิ่นเห็นผลมาแล้วสององค์สามองค์ เออ คนเฮามันมันจำเอาไว้แล้วแต่ว่าเวลามันเกิดสถานการณ์มันคิดพ้อ มันคิดพ้อมันบ่ได้ว่าไปเหี่ยวเจ้าของไปเหี่ยวผู้อื่นกินเลยกินให้มันฮากออก ฮากพิษปุ่นท้องออก เนี่ยสำหรับนักวิชาการ การจนเกิน เกินไปภาษานอนอยู่เฮือนซื่อๆมันก็แล่นเข้าโรงพยาบาลนั่นแหละแต่มันมีอยู่ในโรงพยาบาลอยู่แล้ว ใช่ป่ะล่ะ แต่มีอยู่บ้านแล่นเข้าคลินิกแล่นเข้าโรงพยาบาลนั่น อันเขาอยู่ในป่าอยู่ในสถานการณ์จริงเลย เออเสือกไปกินหมากมีหรือกินหมากหยังสิ มันหิว เออ โรคบางบางอย่างมันก็ มันเข้าใจผิดว่าเป็นหมากนั่นหมากนี่มันกินได้กินเด้ เขาก็เคยเป็นมาพอแห้งเนาะ ฝาดจนกัดคอพวกแหละ กล้วยปลาน้อยๆตัวน้อยๆนั่นนะ ทีนี้ไป คิดว่ามันเป็นเครือน้ำเครือไม้นะแต่บ่จักชื่อมันว่าเครือน้ำ ไปซัดเครืออ้อยช้างเมาว่าซั่นนี่ธรรมดาบ่ นั่นแหละเครืออ้อยช้าง น้ำหวานเอเลี่ยเป็นตาหากคือหยังหังบ่หากมันหิว เออกินแค่ กอบฝ่ามือเดียวนี่ เมาไปสามมื้อได้ว่าธรรมดาเด้ นั่นแหละต้องไปกินได้หนึ่งเพื่อมันหากออกล้างท้องออกนี่คือประสบการณ์จริง หนึ่ง เกี่ยวกับฉันยาดองด้วยน้ำมูดเน่าเขาเขาถาม แต่ของอยู่ในบ้านอยู่ในเมืองอยู่แล้วก็แล่นเข้าโรงพยาบาล แต่ภูเขาอยู่ในป่าในดงจริงๆมันบ่ได้มีเครื่องอำนวยความสะดวก ตอบให้พวกนั้นเด้ ตอบให้พวกนั้นเป็นพวกที่มีคุณค่าเป็นพวกที่เขาอยู่ในป่าจริงๆเขาก็เห็นผลมาแล้ว เออขี้มันแห้งเอามาย่ำกินเลยนี่ ไม่ขี้แห้งเฮาฮู้จักก็ได้มันเผ็ดรู้จักว่าล่ะเฮาฮู้จักก็ได้ว่ามันเป็นจั่งใดโอ้เฮาก็เคยเป็นมาแล้วป่วยมาแล้วแนวนี้ เออยำกินให้มันฮากมันขี้เดียดเข้าใจว่ากระอักกระอ่วนออกมันฮากซัดออก เมื่อยไอ้แล เออ เผลอหลับไปตื่นขึ้นมาโอ้ย มันบ่แม่นยาดี มันล้างพิษเข้าใจว่าล่ะ เออ มันบ่แม่นว่ายาดีวิเศษอีหยังแต่ว่ามันล้างพิษออกจากที่เฮาแพ้ เออเฮาแพ้พิษผลไม้แพ้พิษฮากไม้แพ้พิษยางไม้ จังซี้ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง เออบ่แม่นไปถกเถียงกันอยู่ในห้องใน ห้องแอร์ห้องพัดลมอันนั้น สำหรับผู้เพิ่น เห็นมาแล้วรู้มาแล้ว เพิ่นก็ขอบคุณ หลายๆจักว่าว่าโอ้ได้ความรู้อันนี้ เออ นั่นแหละ จังว่าให้พวกเฮาอยู่ในสถานการณ์จริงประสบการณ์จริงเหมือนกันกับเฮาอยู่ในสถานที่นี้ เรื่องใดเกิดขึ้นแบบใดแบบใดเฮาเป็นผู้อยู่นำกันเฮาเป็นผู้อยู่ร่วมกันเฮาย่อมรู้ความจริงและความเท็จแบบใด เฮาย่อมรู้ว่าเฮาอยู่ร่วมกัน เฮาย่อมรู้ว่าอุปนิสัยของแต่ละคนเป็นแบบใด คนนี้เว้าแบบใดลักษณะแบบใด และเฮาก็ จึงอยู่ร่วมกันโดย ยอมรับในแบบนี้แบบนี้ ยอมรับในอุปนิสัยซึ่งกันและกัน เข้าใจ เข้าใจนิสัยกันปรับตัวเข้าหากันก็อยู่ได้ แต่คนที่บ่เคยอยู่นำพวกเฮานั่นน่ะ เออคนบ่จักหยังเลย ถ้ามันถูกใจเขาก็ยอม บ่ถูกใจเขาก็ด่า แต่ว่าอันใดที่มัน เป็นความเสียหายเนี่ยคนเชื่อเร็ว คำโกหกนี่คนเชื่อเร็ว แล้วก็ยังความเสียหายเกิดขึ้นมากมายทั้งๆที่บ่เคยเห็นเฮาจังซี่นะ บ่เคยเห็นบ่เคยร่วมบ่เคยมาอยู่บ่เคยมามีประสบการณ์ร่วมกัน บ่เคยมีชีวิตอยู่ร่วมกัน เออถ้าเขาสิเอาไปเว้าเขาก็เว้าอย่างเมาอย่างมันเพราะเขาบ่รู้ความจริง ส่วนพวกเฮาอยู่นำกันย่อมรู้ความจริง ผู้นั้นเป็นนิสัยนั้นผู้นี้เว้าแบบนั้น เออผู้นั้นปากร้ายใจดี ผู้นี้เป็นคนบ่มักเว้าผู้นี้เป็นคน เว้าไปจังซั่นแหละมันบ่มีหยังดอกนี่เฮาก็สิเข้าใจกัน นั่นแหละ นี่พูดถึงว่าให้รู้สถานการณ์ รู้ในปัจจุบันแล้วก็รู้ตามความเป็นจริง บ่แม่นรู้จินตนาการจากการได้ยินได้ฟังผู้อื่นเว้า คนส่วนมากมันสิเชื่อผู้อื่นเว้า เชื่อเต็มที่ จากสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเลยมันจะขัดกันกับพระพุทธเจ้าบอกเฮาเด้ อย่าเชื่อเพราะได้ยินได้ฟังสืบต่อกันมา แต่คนทางโลกปุถุชนทั้งหลาย เชื่อเต็มที่อีกต่างหากหมดจิตหมดใจสละชีวิตให้ได้แนวเร็วๆนะขนาดนั้นเด้ ธรรมดาเด้ จังว่าพวกเฮา ให้สามัคคีกัน ตามความจริงพวกเฮานี่บ่มีผู้ใดมาปกป้องคุ้มครองเฮาได้ดอก เท่ากับตัวเราเองดอก และในหมู่ในคณะที่อยู่ร่วมกัน พวกเฮาอยู่ร่วมกันพวกเฮาก็ปกป้องกันเอง คำสอนพระเจ้าเป็นอมตะอยู่แล้ว ตนแลเป็นที่พึ่งของตนเป็นอมตะเลย นี่เรียกว่าอมตะธรรม ให้เฮาอยู่ ด้วยความสามัคคีมีหยังพึ่งพากันซอยเหลือกันแต่ คนอื่นคนนอกบ่มาเสียหยังนำเฮาเด้บ่มาซอยเฮาเด้คนอื่นคนนอก มีแต่ทำลาย นั่นแหละจึงบอกว่าเฮานี่เอาชีวิตแลกอยู่แล้วกับทุกอย่าง แต่ธรรม แลกธรรม แลกความจริงแลกความยุติธรรมเอาไว้ เพื่อเป็นคติตัวอย่างเป็นนิติเป็นแบบอย่าง มาไล่ ก็เอาความรู้เอาวิชาเอาความจริงเอาธรรมะให้มาดีก็เอาธรรมะให้ความจริงเอาวิชาเอาบุญให้มาไล่ก็เอาบุญให้มาดีก็เอาบุญให้ มาโดยก็ให้แนวนั้นก็ให้บุญคือเก่า แต่ว่า เมตตามีอยู่ เต็มที่อยู่แล้วล่ะกรุณาคือซอยเหลือก็เต็มที่ มุทิตาก็คือความยินดี ในผู้อื่นได้ดีบ่เคยอิจฉาไผแต่ว่าอย่าลืมสิ่งหนึ่งที่ต้องรองรับอุเบกขา อันนี้ควรอันนี้ไม่ควรอันนี้เป็นโทษอันนี้ไม่เป็นโทษอันนี้เป็นประโยชน์หรือบ่เป็นประโยชน์พี่อุเบกขา บ่แม่นปล่อยวางแบบ บ่จักทีบจักแดนหยังบ่แม่นปล่อยวางแบบ อันนี้ประโยชน์หรือโทษบ่รู้ละกูปล่อยวางบ่แม่นเหมือนคนตกน้ำเป็นผู้หญิงตกน้ำพระมื้อนี้ เห็นผู้หญิงตกน้ำจังซี่ลอยน้ำบ่ได้ โอ้ข้าตาอาบัติ ข้าตาปล่อยวาง บ่แม่นบ่ถูก นั่นแหละโดดลงไปอุ้มมันขึ้นมาโลดก็หยัง นี่ต่างหากว่าควรหรือบ่ควร เออนั่นคำว่าอุเบกขาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา พี่มันปล่อยที่ใจเฮาพี่มันบ่ได้ไปยึดนำว่าหญิงว่าชายดอกนะ ตัวอย่างหนึ่ง จังว่าพวกเฮาให้รู้อยู่ในปัจจุบัน เออบ่แม่นไปจินตนาการจากความจำ อ่านหนังสือมาฟังมา เทียบเทียบออกนอก เทียบคำอาจารย์นี้ มาเทียบคำอาจารย์นี้ ไม่ก็ออกนอกหมดเข้าใจบ่นี่ เอาคำสอนหลวงพ่อนั่นคำสอนพ่อนั่นไปเทียบกันแล้วไปสรุปความเห็นเจ้าของแต่ว่าสรุปความเห็น เอาความเห็นความคิดเห็นเจ้าของเป็นไงแต่ว่าบ่เคยเห็นความคิดเจ้าของว่าเจ้าของกำลัง กำลัง ละหรือกำลังสะสมหยังนะ เอาคำสอนสำนักนั้นคำสอนสำนักนี้มาเทียบเบิ่งออกแล้วก็สรุปความเห็น แล้วเอาไปว่าก็มู่อันนั้นผิดอันนั้นถูกเด้ แต่ว่าบ่เคยเห็น ความรู้สึกเจ้าของจริงๆนะนะ เฮาจึงเน้น กายกับใจเจ้าของให้ดีเถิดนารูปกับนามเจ้าของให้ดีเถิดนา เออละกับว่างในความคิดเห็นเจ้าของนั่นน่ะ เออ ปล่อยผ่านรู้ผ่าน ที่เว้าอยู่เรื่อยๆเกิดหยังขึ้นก็สร้างพวกเจ้าจะนำเข้ามาคิดมันเป็นอดีตชั่วโมงที่แล้วนี่ก็เอิ้นอดีต เออนี่รู้อยู่ในปัจจุบันตัวนี้จะไปสรุปความเห็น อย่าเอาความคิดมาก หรือสิ่งที่ผ่านมานั่น มาใคร่ครวญที่ตอนนี้ปล่อยปล่อยบ่ซั่นมันบ่รู้จักปัจจุบันเด้ เออจึงเน้นย้ำว่าปัจจุบันลมหายใจมั่งปัจจุบันรู้สึกโตนิ่มนวลกลางหัวกลางหน้าผากกลางอกมั่ง ย่างงอกๆไปอยู่นี่ปัจจุบันนี่ เออปัจจุบันนี่กำลัง ก้มเบิ่งทางอยู่นี่ เออมีตอไม้น้อยๆมีเศษหญ้ามีหนามมีใบไผ่ใบไม้ใบไหลนี่คือปัจจุบันที่ตาเห็นในปัจจุบัน เออ ปัจจุบันความรู้สึกในกายนิ่มนวลอยู่ในท่ามกลางอกหรือท่ามหัวโมนี่นี่คือปัจจุบันปัจจุบันคือลมหายใจนี่ บ่แม่นเอาความฝันเมื่อคืนนี่มาจินตนาการปรุงแต่งต่อไปสรุปความเห็นผิดหรือถูกร้ายหรือดีผีหรือคน ถ้าเจ้ามีผิดเจ้าเจ้ามีผิดเจ้าก็มีถูกเจ้าก็มีได้เจ้าก็มีดีเจ้าก็มีผีเจ้าก็มีคนเจ้าก็ยังเป็นบุคคลสัตว์คือเก่าหั่นเนี่ยเจ้าก็ยังเป็นสัตว์อยู่ก็ยังเกิดอยู่เลย ถ้าอยู่ในปัจจุบันมันเกิดบ่ได้ จิตบ่มีหม่องตั้งความคิดบ่ไป บ่ไปคิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของอันเป็นของที่เกิดขึ้นแล้วเมื่อวานนี้หรือเมื่อสักครู่นี้ เนี่ยมันบ่เข้าใจปัจจุบัน แม้กระทั่งความฝันก็ยังเอามานึกใคร่ครวญย้าน อันบางอย่างก็ฝันว่าถูกใจดี เกิดขึ้นจริงบ่น้อเนี่ยมันดีนะ เนี่ยมันดีคือยังกิเลสน่ะบอกดีความอยากกับของอยากอุปทานในของบอกดี แนวมันร้ายก็วิตกกังวลอย่ามันเกิดนั่น ติดดีก็ติดชั่วกันตัว ติดดีก็ติดเลวเด้แม่นเลวบ่อยากติดมันก็ติดคือเก่ามันอยู่นำกัน มันบ่รู้จักปัจจุบันนะขณะมันบ่รู้จักคำว่าว่าง เออ อย่าสรุปความเห็น ทุกความเห็นปล่อยให้หมด นั่นแหละถ้าตราบใดยังมีความคิดทิฏฐุปทานทิฏฐุปทานนั่นน่ะคือเอาความคิดเห็นตัวของเป็นใหญ่ จากสิ่งที่ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นแม่นความฝันก็แม่น แม่นความไปอ่านจดจำมาก็แม่น เออมันจะลงตรงอารมณ์ความรู้สึกนั่นแหละตัวตนมันเกิดบัดนี้จังเอิ้นว่าอัตตวัตถุปาทานภพมันเกิด นั่นแหละยังมีตัวยังมีตนอยู่ยังเป็นบุคคลยังเป็นสัตว์อยู่ถ้าบ่อยากมีตัวตนบุคคลสัตว์ ปัจจุบันรู้ลมเข้าออกปัจจุบันอยู่กับความรู้สึกในกาย นี่ต่างหากกายเวทนาจิตจิตเวทนากายจึงเรียกว่าเป็นจิตหนึ่ง จิตหนึ่งต้องไปคิดหาอดีตและอนาคต แต่คิดถึงอดีตเมื่อไหร่อนาคตก็เกิดเมื่อนั้นเพราะอดีตกับอนาคตไม่กัน เออแต่ติดสุขเมื่อไหร่ทุกข์ก็เกิดขึ้นเมื่อนั้นเพราะสุขกับทุกข์ติดกัน นะ ถึงบอกว่าลมหายใจนั่นแหละคือปัจจุบันลมหายใจนั่นแหละคือสติลมหายใจนั่นแหละคือการละ ถ้าคิดเข้ามาเมื่อไหร่ นั่นเอาความคิดเห็นแต่ของเป็นใหญ่แล้วเมื่อคิดแล้วก็ต้องมีการสรุปความเห็นเมื่อมีความสรุปความเห็นลงแล้วก็ต้องมีความ พอใจในรูปรสกลิ่นเสียง มันมีความพอใจแล้วนั่นอัตตาตัวตนเกิดละ ถือว่าอัตตวาทุปาทานนี่อารมณ์ อารมณ์เด้อัตตวาทุปาทาน จึงว่าพยายาม อย่าไป สรุปความเห็นใดๆ อย่าไปคิด เอา ต้องอย่างนี้เท่านั้นอย่างอื่นไม่จริง ยังเกิดขึ้นกับปล่อยผ่านปล่อยผ่าน ต้นไม้ทุกต้นที่เฮาเห็นต้นลอยเป็นพันต้นเฮาสิคิดกับทุกต้น หรือแม้กระทั่งว่าคิดกับต้นใดต้นหนึ่งนั่นจิตก็มีที่ตั้ง ตั้งหมายถึงคิดถึงต้นไม้ต้นนั้น เออ แล้วก็ปรุงแต่งโอ้งาม เอาไปเฮ็ดอันนั้นเอาไปเฮ็ดอันนี้นี่อารมณ์เกิด มันจะเอาไปเฮ็ดอันนี้ก็บ่พอใจสิเฮ็ดนั่นแล้วนั่นแล้วอัตตาตัวตน เทียบอีกอย่างนึง นั่นแหละ หรือเฮาคิดถึงกับคนเบิดทุกคนนั่นแหละ ความคิดของเฮา เมื่อมันไปคิดกับบุคคลผู้นั้นไปปรุงแต่งวาดฝัน มีความหวังให้เกิดอนาคตว่า ให้มันเป็น ได้เรียนสูงๆให้มัน ให้มันได้เป็นเจ้าเป็นนายน่ะเฮาไปเกิดแล้วนี่ตัวเฮาเองได้ไปเกิดเอง นั่นแหละความคิด ปรุงแต่ง เออเกิดมโนนึกภาพเกิดวิญญาณจิตมโนวิญญาณนี่จิต มันสั่งสมเบิดทุกอย่าง สัญญาเวทนาสังขารวิญญาณรวมอยู่ในจิตเป็นอันเดียวกัน ถ้ามันคิดมันนึกจิตนึกต้องหาบุคคลสัตว์สิ่งของอยู่แล้ว เออปรุงแต่งวาดจินตนาการ มโนภาพไปแล้ว วิญญาณรับรู้แห่งความรู้สึกภพเกิดนี่ถ้าจิตอยู่ซื่อๆนี่ มันรู้มันก็รู้ของมันอยู่ในหั้นแหละถ้าเราบ่คิดบ่นึกบ่จินตนาการ จากให้มันเป็นแบบนั้นแบบนั้นนี่ ทิฏฐุปาทานหมายถึงความคิดเห็นเอาขึ้นมาตั้งว่าคิดแล้ว ความคิดเห็นต่างๆความคิดต่างๆก็ต้องเกิดขึ้น จากสิ่งที่ได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นได้เป็นมาได้จดจำมา นี่เรียกว่าศิลปตุปาทาน เออเมื่อคิดปรุงแต่งลงแล้วก็สิมีตัวรองรับอารมณ์กามุปาทานเกิดความพอใจและไม่พอใจอยู่ในหั้น เออมีคำว่ากามุปาทานพอใจในรูปอยากได้แบบนี้พอใจในรส อยากได้แบบนี้ในกลิ่นในเสียงนี่ สัมผัสแบบนี้เรียกว่ากามุปาความพอใจในรูปรสกลิ่นเสียง อัตตาวัตถุปทานเกิดความรู้สึกขึ้นแล้วนะ ภพเกิดแล้วถ้ามันมีภพตายตอนกาชาติก็เกิดทันทีชาติก็คือเกิดเกิดแล้วก็ต้องเดินทางเข้าสู่ความชราและมรณะ นี่แหละว่าจะสรุปความเห็นอย่างเด้อ เฮาสิไปเดินจงกรมผ่านพบเห็นนั่นก็ช่างดูกับความรู้สึกตัว รู้สึกด้วยลมหายใจมั่งรู้สึกด้วยอุณาโลมปิติต่างๆมั่ง อย่าคิดลึกอย่าออก เดินจงกรมไปนี่เห็นแสงสว่างลอยมา เออ บักใหญ่ก็ตามน้อยก็ตามหรือพิบๆแผลบๆก็ตาม หรือเห็นคนตามหางตาปั๊บๆแผลบๆก็ช่าง แม้นสิหันไปอยู่ตามสัญชาตญาณ หันงวกปั๊บแต่ว่าอย่าออกจากลมหายใจหรืออย่าออกจากจุดอุณาโลมเจ้าของ นี่แหละจึงเรียกว่าปัจจุบันภพเกิดบ่ได้พวกนี้ ไปเถอะ มันหลายแบบหลายอย่างหรือบางที่เราเดิน จงกรมอยู่นี่ทางมันเป็นคือคลื่นน้ำอยู่เด้เหมือนกับทางจงกรมที่เราเดินสะบัด เป็นคือคลื่นน้ำคือเจ้าที่ลอยขึ้นก็ช่างเดินไปเถอะอย่าออกจากความรู้สึกตัวเป็นที่ตั้ง นั่นแหละรู้สึกตัวด้วยลมมั่งรู้สึกตัวด้วยอุณาโลม มั่งนั่นแหละ นี่คือจังนี่คือเว้าตามความเป็นจริงเฮาบ่เอาหนังสือมาเว้าเลย เออเฮาบ่เอาหนังสือที่เฮาจดจำมาเว้าเลยถ้าเว้าก็เว้าได้ เออวิสุทธิมรรคเว้าได้เบิดวิมุตติมรรคก็เว้าได้เบิด ทุกเรื่องเว้าได้เบิดแต่ว่านั่นมันเป็นความรู้ของเพิ่น ที่เพิ่น บอกแนวทางเฮาไว้เพิ่นให้นัยยะเพิ่นให้แนวทางเพิ่นเอาประสบการณ์เพิ่นออกมา เพื่อที่จะให้พวกเฮาเดินตาม แต่ประสบการณ์เฮาก็ต่างหากนะนะพอ